สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ อ่ะฮานอยนะคะออกแล้วนะคะเนาะ มาดูผลกันสักหน่อยนะคะเนาะกับฮานอยนะคะ ศูนย์เก้าหกข้างล่าง เจ็ดหนึ่งนะคะเนาะ แอดให้เพื่อนๆเด่นห้ารองสี่ ไม่มานะคะเนาะมาเข้าโซนหกนะคะก็คือหกเก้าเนาะ แอดไม่ได้เลือกให้นะคะเนาะ อ่ะ ในชุดนะคะ แอดมีหนึ่งเจ็ดนะคะเนาะ แอดก็ไม่ได้เลือกให้กับเพื่อนๆนะคะเนาะ ก็ หลุดกันไปนะคะในชุดนี้เนาะ อ่ะแต่ยังเข้าในโซนนี้นะคะ โซนวิ่งเนาะยังเข้าอยู่นะคะคือหกนะคะเนาะ อ่ะ มาดูปกตินะคะ สามห้าห้านะคะเนาะ ข้างล่าง เก้าหกนะคะอ่ะเหมือนนัดกันมาเลยนะคะเนาะ เก้ากับหกเนาะ <laughs> แอดให้เพื่อนๆนะคะเด่นเจ็ด เจ็ดไม่มานะคะเข้าชุดรองห้านะคะเนาะ อ่ะ ถูกกันไปในชุดรองนะคะและก็หกมานะคะเนาะแต่แอดไม่ได้เลือกให้นะคะ ส่วนในชุดนะคะแอดขออภัยเพื่อนๆนะคะแอดเลือกที่ห้าสี่ให้กับเพื่อนๆนะคะเนาะ มาออกห้าห้านะคะ โอ้นะคะ แต้มเดียวนะคะเพื่อนๆ แอดไม่คิดว่าจะมาเบิ้ลนะคะเนาะ แอดคิดว่าน่าจะมาโซน ห้า แอดก็เลยมั่นใจว่าห้าสี่นะคะเนาะ ดันมาโผล่ห้าห้านะคะ อ่ะ นะคะ มาดู วี ไอ พี นะคะ สองเจ็ดเก้าข้างล่าง ศูนย์หกนะคะ อ่ะ สี่ เด่นสี่รองห้าไม่มานะคะ ห้าไม่มาสามก็ไม่มานะคะเนาะอ่ะ มาติดกัน ในชุดนะคะไม่มีนะคะเนาะ ขออภัยจริงๆนะคะขออภัย หลุดกันไปนะคะเนาะอ่ะ ไม่โดนสักชุดเลยนะคะวันนี้ เข้าแค่น้อยปกติคือห้าห้านะคะแต่ห้าสี่แอดไม่ได้เลือกให้แอดไม่ได้เลือกห้าห้านะคะแอดไปเลือกห้าสี่ให้กับเพื่อนๆนะขออภัยจริงๆนะคะ มา ดูวันนี้กันนะคะ อ่ะ มาดูชุดวันนี้กันนะคะเนาะ ชุดแรกนะคะ อ่ะแอดขอเลือกชุดแรกนะคะ มาในสายที่ หกนะคะก็คือ หกสามนะคะ หกสี่นะคะ หกห้านะคะ และหกหกนะคะ โซนต่อมานะคะ สายเจ็ดนะคะเจ็ดสามนะคะ เจ็ดสี่นะคะ เจ็ดห้านะคะและ เจ็ดหกนะคะโซนสายแปดนะคะ แปดสามนะคะ แปดสี่นะคะ แปดห้านะคะ และแปดหกนะคะ อ่ะ ขอเพิ่มเลขนิดหนึ่งนะคะเนาะ โซนนี้แอดขอเพิ่มที่ แปดหนึ่งนะคะ แปดสองนะคะ แปดแปดสี่มีแล้วขออภัย ขอเพิ่มที่ มีแล้วเนาะลบออกนะคะเดี๋ยว อ่ะนะคะ สองสี่นะคะ สองห้านะคะ สองสองนะคะเนาะ อ่ะขออภัยนะคะกล้อง แอดลืมดูนะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ เก้าเจ็ดนะคะ เก้าแปดนะคะ เก้าเก้านะคะเนาะ อ่ะโซนต่อมานะคะ หกหนึ่งนะคะ หกสองนะคะ หกเก้านะคะ อ่ะ ท่านใดชอบ เบิ้ลเบิ้ลเนาะ ติดไว้นะคะเนาะเบิ้ลเบิ้ลนะคะก็มีห้าห้าเนาะ ห้าห้าใช่ไหมคะชุดนี้เบิ้ลเบิ้ลน่าจะมีติดอยู่ที่ หกหกนะคะ แล้วก็ สองสองนะคะ เนาะติดเบิ้ลนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ แปดแปดนะคะ อ่ะ ท่านใดชอบเบิ้ลเบิ้ลชอบเบิ้ลเบิ้ลแบบนี้เลือกเลยนะ มา มาดูชุดวิ่งนะคะ วิ่งพิเศษวันนี้นะคะติดกันอยู่ที่ หก เจ็ด แปดนะคะเนาะ หกเจ็ดแปดนะคะส่วนปกตินะคะ ห้า หก เจ็ดนะคะ วี ไอ พี นะคะ เก้า ศูนย์ หนึ่งนะคะเนาะ อ่ะ โซนนี้ติดกันไปนะคะเนาะ มาเลือกเด่นกันนะคะ โซนนี้ขอเลือกติดที่ อ่ะแอดขอเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะคะ อ่ะไม่เพิ่มไม่เพิ่มอ่ะขออภัยนะคะ โซนนี้ติดกันอยู่ที่ แปดนะคะ และ หกนะคะเนาะ เด่น ลองนะคะ ปกตินะคะ ปกตินะคะ ห้า หก เจ็ด เลือกติดกันที่ หกนะคะ ลอง เจ็ดนะคะ มา วี ไอ พี นะคะ เด่นกันอยู่ที่ เก้านะคะและ หนึ่งนะคะ อ่ะ เด่นลองกันไปนะคะในโซนนี้ มาเลือกเลขที่เราเลือกกันเลยวันนี้นะคะขอเลือกกันที่ แปดหนึ่ง แปดสอง เจ็ดสาม อ่ะ เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะคะแอดเห็นแล้วนะก็คือ เจ็ดสองนะคะ อ่ะเพิ่มกันตรงนี้เนาะ อ่ะโซนต่อมานะคะ หกห้านะคะ หกแปดนะคะ อ่ะ ไม่แน่ใจว่าจะมาโซนนี้ไหมเนาะ นะคะ ไม่แน่ใจนะแอดคิดว่าน่าจะมานะคะเก้าห้านะคะเนาะ และอีกหนึ่งตัวนะคะก็คือ หกหนึ่ง หกสองนะคะอ่ะ เราได้เลขเรียบร้อยนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแอดเลือกทั้งหมดแปดชุดนะคะในชุดนี้ให้กับเพื่อนๆ จะมีเลขเด่นอยู่นะคะเนาะ อันนี้จะเป็นเก้าตัวสีเหลืองนะคะแอดจะคัดลงมาให้เหลือน้อยที่สุดเนาะ ชุดแรกกันเลยนะคะขอเลือกกันอยู่ที่ อ่ะลืมอีกตัวหนึ่งนะคะขอโทษ อ่ะแอดลืมตัวนี้ได้ไงอ่ะ ตัวแรกนะคะก็คือ เก้าแปดนะคะ หกหนึ่งนะคะ แปดหนึ่งนะคะ หกห้านะคะหนึ่งสองสามสี่นะคะ สี่ชุด ฮานอยนะคะเนาะ อ่ะอีกหนึ่งตัวนะคะ เจ็ดสองนะคะ และเก้าห้านะคะอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกชุดนะคะวันนี้ เยอะเนาะ ฮะ เพราะว่า มันมีเลข เฉียดเฉียดใกล้เคียงอยู่นะคะแอดก็เลยเพิ่มเลขไปนิดนึงเนาะ อ่ะวันนี้เพิ่มเป็นทั้งหมด สองสี่หกชุดนะคะ ฝากเพื่อนๆไว้เนาะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามนะคะ อ่า เป็นกำลังใจกันนะคะเนาะ วันนี้ลาคลิปนี้ไปนะคะ ขอขอบคุณค่ะ